ล้นโต๊ะพี่น้อง นี่ ใบบัวบกเฮาม้วนจังซี่นี่ ม้วนม้วน จุ่มเลยพี่น้อง อื้อหือ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะพ้อๆกันคือเก่าอีกมื้อนี้ก็ได้ พ้อๆกันในช่องของบ่าวน้อยพาแซ่บ Channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน ซอยจุ๊ปลานินพี่น้อง บ่าวน้อยก็ มาเฮ็ดมื้อนี้ซอยจุ๊ปลานินนี่น้ำจิ้มเฮาข้นๆนะพี่น้อง อืม ปลานิลเบิดโต โตใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆเลยพี่น้อง น้ำจิ้มเฮาข้นๆ
เห็นยัง ร้อนแท้
มาบรรยากาศมื้อพักมื้อผ่อนมื้อนี้ก็ได้ อืม อืม ผักกับผักแกมเฮาก็มี อันนี้ผักชีใบเลื่อยเนาะพี่น้อง อันนี้ยอดสะเดาขมๆอ่อนๆแล้วก็ โหระพา มีสะระแหน่นำพี่น้อง ก็อันนี้ใบบัวบก โอ้ยหลายอย่างผักเฮาก็ได้ มาพี่น้องมา บรรยากาศยามบ่ายๆมื้อนี้ เอาอยู่หน้าบ้านเลยพี่น้องหน้าบ้านเลยพี่น้อง สิมีเสียงรถเสียงหยังมาผ่านแหน่เด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยเนาะนำผู้ที่ว่าบ่มักกินดิบเนาะ อันนี้เป็นปลานิลสดๆพี่น้อง อ่า อื้อหือ ยอดสะเดา อืม คมได้ใจ อื้อหือ คมคักคมแน่อืมก็เลย ตัวหนึ่ง สดๆใหม่ๆบ่าวน้อยซื้อมา น้ำจิ้มเฮา อื้อหือ โอ้ย ผักหลาย ผักหลายจนล้นล้นโต๊ะ <laughs> ล้นโต๊ะพี่น้อง นี่ ใบบัวบกเฮาม้วนจังซี่นี่ ม้วนม้วน จุ่มเลยพี่น้อง อื้อหือ ปลาตัวใหญ่พี่น้องตัวเดียวเต็มเต็มถาดเลย เออ บรรยากาศอยู่หน้าบ้านเนาะ ลองเบิ่งมิติใหม่ มิติใหม่ของบ่าวน้อย สเต็ปใหม่ <laughs> สเต็ปใหม่ถ้วยเอ้ยถ้วยน้ำจิ้ม <laughs> ได้ของใหม่มาพี่น้องลอง ปลานิลสดๆอืม อืมครับ นี่โหระพา ใส่มะกอกนะพี่น้องมีมะกอก อืม อืม ยาวอ่ะ อืม อื้อหือ อืม อืม จ่ายเลยพี่น้อง สำหรับอ่า คนใดเนาะที่บ่มักอ่า กินดิบก็กินสดๆดิบๆก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอ่ะ ม่วน อืม ฝั่งนี้มันเป็นมันเป็นถนนเนาะพี่น้องมันเป็นถนน เข้าซอยเนาะรถก็สิผ่าน มีเสียงรบกวนแน่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง พาพี่พาน้องมาอ่า อยู่หน้าบ้าน <laughs> อยู่แต่หม้องเก่าหลายย้านพี่น้องเบื่อ เบิ่งคือแดกอะ อยู่แต่หม้องเก่า หลายคนก็อยู่ว่า บ่มีหม้องใหม่ถ่ายแล้วบ่วะ อืม คักอีหลีพี่น้องมื้อนี้ มาผู้เดียว แซ่บผู้เดียวคือเก่าพี่น้อง แซ่บนำพี่น้องทางบ้านนำ <laughs> บ้า อืม อืม กินบ่ปากบ่เว้าเลย <laughs> มันแซ่บพี่น้อง กินจนบ่ปาก <laughs> โอ้ย น้ำจิ้มเขาข้น อืมแจ่วข้นๆพี่น้อง ลองฟังนี่ก็ได้ ใบบัวบก อืม แต่ละเนี่ย อืมอืมโหระพา อืม เสียงรถพี่น้อง อืม ธรรมดาแล้วเนาะอยู่ใกล้ถนนอยู่ใกล้ถนนหนทางครับ มีเสียงรถแน่ อืม แมงวัน กินของสดๆอย่างที่มันก็ธรรมดาเนาะ มา คำสุดท้าย คำสุดท้ายท้ายสุด เอาแบบ คำใหญ่ๆตาสวด อืม อืม ครับพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวน้อยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะขอบใจสำหรับผู้ที่ให้การติดตามรับชมเนาะก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยในการเฮ็ดคลิปในมื้อหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องสบายดี